ก็สวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่เซิร์ฟ เค อาร์ ที เป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดอีกแล้ว วันนี้ผมลงเอาชีวิตรอดสี่คลิป ก็หวังว่าใครที่ชอบแนวเอาชีวิตรอดมาเล่นกันเยอะๆนะ แล้วก็สวัสดีคนดูที่ฮัมมอยยังไม่ขึ้นด้วยเนี่ยครับฮัมมอยอะนะ เออ ใครขึ้นแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ เออ ไม่ได้ด่านะครับว่าฮัมมอยยังไม่ขึ้นนะ แต่ก็ผมคิดว่าทุกคนน่ายังไม่ขึ้นแหละนะ โอเค อันนี้คือรับของฟรีก็คือปิดอยู่นะครับ รับของฟรียังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ แล้วก็เดินมานะครับก็จะมีสุ่มเอชาร์ดด้วยนะครับ แล้วก็มีใบ ซ่อมของตรงนี้นะครับ แล้วก็มีใบไฟซื้อด้วยนะครับ นี่ นี่คือแอดมิน แอดมินทุกคนก็จะมีคนเดียวอยู่นะครับ นี่เลย โอเคครับกับสเปา นี่ แม่บักพิมพ์ เอ็น แอล เอ็ม นะครับ ไม่ใช่ ให้พิมพ์เอ่อ เค อาร์ ที นะครับ ถ้าแม่บัก นี่ แล้วก็ warp off แล้วก็ เค อาร์ ที นะครับ
ว้าว
ก็จะมี ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเอ่อมีอะไรกันบ้างแนวเอาชีวิตรอดอะนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มา พี พี ดิ มือเปล่า ต่อยกัน มา ว้าว เฮ้ยก็ทำแบบได้สวยนะ เอาเอาตรงเลยนี่ผมไม่ได้อวยนะ คือแมปสวยมาก ดูดิ เขาทำได้ดีนะครับ ตรงต้นไม้อะครับ โอเค เดี๋ยวรอแอดมิน แล้วก็ตรงอันเนี้ยเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมจะสร้างผมก็จะแบบอยากได้แนวนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้างนะครับ กะจะสร้างแจกในช่องซะหน่อยนะ เออ ใครอยากให้ผมสร้างแจกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แจกพวกแมปนะ อืม โอเค เดี๋ยวรอแอดมินมานะครับ เอ้ย เขามาแล้วมา ผมมันเริ่มมันร้อนอยู่แล้วมาดิ เฮ้ย มึงโป๊เปล่าวะ ไอ้คนนี้แม่งตีแม่นว่ะ เฮ้ย ไอ้ห่านี้มันมาบัง ไป มาดิ มาดิ อืมอืมแตก ก็แตกไปเดือที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองคนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู map อื่นกันบ้าง ว่ามันมี map อะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้คือกฎของเซิร์ฟเวอร์นี่ครับ มาอ่านกันได้นะ โอเค อาร์ จี ไม่ได้อะ นี่ นี่ผมยังบินได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะพาไป home zone หนึ่งแล้วกันนะครับ home zone หนึ่งมันไม่ได้ home zone สองไปได้นะครับ นี่เลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะรู้อยู่แล้วนะ นะครับ คนดูที่ยังไม่ขึ้นนะครับ เออฮัมมอยังไม่ขึ้นก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่ามันเล่นยังไงนะครับ แนวเอาชีวิตรอดนะ นี่นะครับ ตรงนี้ทำเลสร้างบ้านดีเลยเนี่ย แต่เซิร์ฟแม่งว้าวว่ะทุกคนตอนเนี้ย อ้าว หลุดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวท่านลาเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไปละ เซิร์ฟหลุด